สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด คลิปที่แล้วหมอหานพ่อของหยุนซีถูกฮ่องเต้ลงโทษสั่งขังคุก แล้วถ้ารัชทายาทตาย คนในตระกูลหานทั้งหมดก็จะถูกประหาร และหยุนซีจะยอมช่วยพ่อหรือเปล่า เข้าไปฟังกันต่อเลยค่ะ ครอบครัวตระกูลหานขอเข้าพบหยุนซี พร้อมคุกเข่าขอร้องให้ช่วยหมอหานด้วย ถ้าไม่ช่วยคนในครอบครัวก็จะตายกันหมด แต่หยุนซียังไม่หายโกรธพ่อ เฟยเย่เลยถามจะให้เขาช่วยไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนาง ถ้าไม่ช่วยหมอหานก็จะถูกตัดหัว หยุนซีจัดงอนพ่อก็กลัวว่าพ่อจะตาย แล้วตัดพ้อทำไมชีวิตพ่อถึงได้ไร้ค่าขนาดนี้ เฟยเย่รู้ใจเมียว่านางไม่ได้เกลียดพ่อจริงๆหรอก เลยบอกกับนางว่าได้พาหมอกู่มาช่วยคิดค้นสูตรยาที่นี่แล้ว หยุนซีซาบซึ้งที่สามีรักและเข้าใจนาง สนมฉีมาหาไทเฮาแนะนำหยุนซีให้มารักษารัชทายาท ไทเฮาเลยปิ๊งไอเดีย บอกฮ่องเต้ให้ใช้โอกาสนี้เล่นงานเฟยเย่ เพราะเฟยเย่รักหยุนซีต้องเอาชีวิตตัวเองเป็นประกันแน่นอน ฮ่องเต้คิดจะจับตระกูลหานทุกคนเป็นตัวประกัน ไทเฮายิ้มหน้าบาน คราวนี้จะได้แก้แค้นหยุนซีด้วย รัชทายาทได้ยินพ่อกับย่าคุยเรื่องจะเอาชีวิตของเขามาใช้เล่นงานเฟยเย่ เลยรู้สึกเสียใจที่ฮ่องเต้กับไทเฮาเห็นเขาเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง หมอกู่บอกหยุนซีถ้ามัวแต่นั่งคิดสูตรยาคงไม่ทันการ มีวิธีที่ไวกว่าคือไปหาพิษจากสัตว์ในถ้ำลับ แท้จริงหมอกู่จะลวงหยุนซีไปให้เจ้าแห่งพิษตรวจสอบว่านางใช่ลูกของเขาไหม แต่การจะเข้าไปในถ้ำลับที่มีแต่พิษไม่ใช่เรื่องง่าย หยุนซีไม่ยอมแพ้เลยคิดหาวิธีจะเข้าไปในถ้ำให้ได้ เฟยเย่ไปหาหมอหานในคุกพร้อมรับปากจะให้การช่วยเหลือ แต่หมอหานขอร้องอย่าให้หยุนซีมาเดือดร้อนด้วย จากนั้นหมอหานบอกความจริงว่าหยุนซีไม่ใช่ลูก เทียนซินแม่ของหยุนซีตั้งท้องก่อนที่จะมาแต่งงานกับเขา แต่เขาก็รักหยุนซียิ่งกว่าใคร ส่วนเรื่องที่วางยาให้หยุนซีเสียโฉม เพราะเป็นความตั้งใจของแม่หยุนซีที่อยากให้นางแต่งงานกับครอบครัวธรรมดา ด้วยตระกูลหานถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ก็มีชื่อเสียง อีกทั้งหยุนซีนั้นฉลาดตั้งแต่เด็ก แถมยังสวยน่ารัก ย่อมเป็นที่หมายปองของคนทั่วไป ถ้าหยุนซีแต่งงานเมื่อไหร่ เขาตั้งใจว่าจะรักษาหน้าของนางให้หาย แต่สุดท้ายหยุนซีก็ได้แต่งงานกับเฟยเย่ที่เป็นถึงท่านอ๋อง หมอหานไม่อยากให้ตัวเองเป็นจุดอ่อนให้ฮ่องเต้ใช้มาเล่นงานเฟยเย่ ยิ่งตอนนี้ฮ่องเต้หมดความน่าเชื่อถือ เพราะราษฎรต่างรักและให้ความไว้วางใจเฟยเย่มากกว่า เทียนหนิงในเวลานี้มีเฟยเย่คนเดียวที่สมควรจะขึ้นครองราชย์ แต่เฟยเย่ไม่ต้องการบัลลังก์ขอแค่ได้อยู่กับหยุนซีตลอดไป และที่หมอหานขอร้องคิดว่าหยุนซีคงไม่ยอม ยังไงนางจะต้องหาทางช่วยพ่อ หมอหานเลยขอให้พาหยุนซีมา เขามีวิธีที่จะหยุดหยุนซีได้ กู้ชีเส้ามาหาหยุนซีพร้อมสมุนไพรสารพัดชนิด จะร่วมทำยาต้านพิษเพื่อใช้สำหรับเข้าไปในถ้ำ ส่วนกองกำลังที่พาหมิงเซียงไปบุกถ้ำลับ ต่างหมดปัญญาตามหานาง เลยมาขอให้เฟยเย่ช่วย พร้อมมอบแผนที่ลับทางเข้าถ้ำพิษให้กับเขาไป ระหว่างนั้นหยุนซีเข้ามาบอกว่าจะต้องไปถ้ำลับเพื่อเอาพิษมารักษารัชทายาท เฟยเย่เลยตัดสินใจจะเดินทางไปที่นั่นด้วยตัวเอง จากนั้นเฟยเย่พาหยุนซีไปหาหมอหาน ไปถึงหยุนซีโดนพ่อใส่ไม่ยั้งว่านางไม่ใช่ลูกของเขา หมอหานเล่าต่อเขาพบรักกับแม่ของหยุนซีในป่า แต่กลับกลายว่านางตั้งท้องมาก่อน และตั้งแต่แม่ของหยุนซีตายไป เขาเห็นหยุนซีเป็นแค่ความอัปยศ ในเมื่อหยุนซีไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหานก็ไม่ต้องมาให้ความช่วยเหลือ เขาไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ หมอหานไล่ตะเพิดจนหยุนซีร้องไห้หนักมาก แต่ลับหลังหยุนซีตัวหมอหานเองต่างหากที่เสียใจอย่างที่สุด เฟยเย่ปลอบใจหยุนซีแต่ตัวเขาตัดสินใจจะช่วยรัชทายาทและจะได้ตามหาหมิงเซียงที่หายไปในถ้ำด้วย หยุนซีเป็นห่วงกลัวสามีจะเดือดร้อนไม่อยากให้เขาพลาดท่าเสียทีให้ฮ่องเต้ เลยบอกกับสามีว่าจะหาทางรักษารัชทายาทให้ได้เพื่อปกป้องเขาและคนในตระกูลหาน ฮ่องเต้ให้ทหารใช้หลักฐานว่าหมอหานรับสินบน ไปจับตระกูลหานทุกคนมาขัง แต่แม่สองหนีทันเลยรีบไปที่วังของเฟยเย่ ไปถึงก็รีบขอร้องหยุนซี บอกหมอหานไม่เคยรับสินบน ของที่ได้รับเป็นสินน้ำใจจากคนไข้ แต่ฮ่องเต้กลับเอาเรื่องนี้มาเล่นงาน แม่สองขอโทษและบอกความจริงว่าหยุนซีคือลูกที่หมอหานรักมากที่สุด เป็นเพราะนางเองที่อิจฉาแม่ของหยุนซีเลยรังแกหยุนซีมาตลอด หมอหานไม่อยากให้นางกับลั่วซีรังแกหยุนซีเพิ่ม เลยทำไม่ค่อยสนใจหยุนซี เพราะเขาเองต้องเข้าวังทุกวันไม่มีเวลาดูแล ส่วนเรื่องแผลพิษบนใบหน้าก็เป็นความต้องการของแม่หยุนซีที่อยากให้นางแต่งงานกับคนธรรมดา หมอหานถึงได้คัดค้านเรื่องการแต่งงานกับฉิงอ๋อง หยุนซีไม่อยากจะเชื่อ เพราะนางเพิ่งถูกพ่อด่าตะเพิดมาหยกๆ เฟยเย่เลยบอกที่แม่สองพูดทั้งหมดคือความจริง หยุนซีเลยเสียใจที่เข้าใจพ่อผิดมาตลอด เฟยเย่กับหยุนซีเข้าวังไปเฝ้าฮ่องเต้ แล้วขอรักษารัชทายาทเพื่อแลกกับชีวิตหมอหาน ฮ่องเต้ดูถูกขนาดหมอหานเป็นพ่อยังรักษาไม่ได้ และหยุนซีเป็นใครถึงจะเอาชนะพ่อของตัวเองได้ เฟยเย่เลยเอาตำแหน่งตัวเองเป็นหลักประกัน ถ้าหยุนซีรักษาไม่ได้ เขาจะยอมไปเป็นทูตที่ตะเข็บชายแดนเมืองหนิงหนาง ที่ทั้งรกร้างและมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ฮ่องเต้ไม่ไว้ใจเลยขอหนังสือรับประกัน ซึ่งเฟยเย่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทั้งคู่แจ้งฮ่องเต้ว่าจะต้องไปที่ถ้ำลับเพื่อนำพิษจากสัตว์มารักษา องค์ชายรองคิดแผนชั่วจะยืมมือเฟยเย่ฆ่ารัชทายาทด้วยการไปขัดขวางไม่ให้เฟยเย่เข้าไปที่ถ้ำพิษได้สำเร็จ ถ้าไม่ได้พิษมารัชทายาทก็จะตายเพราะพิษกำเริบ ในขณะที่ฮ่องเต้ก็วางแผนดักฆ่าเฟยเย่ แต่ต่างจากองค์ชายรองตรงที่ให้เฟยเย่ได้พิษมาก่อน ค่อยฆ่าเขาแล้วชิงพิษนั้นมารักษารัชทายาท หยุนซีขอโทษที่ครอบครัวนางทำให้สามีต้องเดือดร้อน แต่เฟยเย่บอกทั้งหมดเป็นความผิดของเขาที่ทำให้ครอบครัวของนางต้องมารับเคราะห์ เพราะฮ่องเต้ต้องการกำจัดเขา ส่วนเรื่องที่ต้องไปเป็นทูตที่ตะเข็บชายแดนก็ไม่น่ากังวลสักนิด เพราะเขามีกองกำลังประจำอยู่ที่นั่น ดีซะอีกเวลาจะทำอะไรจะได้พ้นหูพ้นตาฮ่องเต้ ทั้งสองคนตั้งใจว่าจะร่วมกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ข้างกู้ชีเซาก็ช่วยหยุนซีกับหมอกู่ปรุงยาสำหรับทาตัวเพื่อป้องกันพิษในถ้ำได้สำเร็จ หยุนซีซาบซึ้งและบอกจะตอบแทนบุญคุณทั้งสองคนให้ได้ กู้ชีเซาเลยเหน็บว่ากว่าจะถึงวันนั้นเขาคงตายก่อน เฟยเย่ก็คือเฟยเย่ ถ้าฉลาดน้อยกว่าฮ่องเต้ก็คงไม่ใช่พระเอกละ เขาดูสถานการณ์แล้วเชื่อว่าการไปถ้ำลับจะต้องมีคนมารอดักซุ่มโจมตีแน่ เลยคิดแผนลวงทำกองกำลังที่ประกอบไปด้วยฉีเฟิงและทหารทำเป็นกองอารักขาคุ้มกันเขากับหยุนซี แต่ให้หนิงจิงกับถังหลี่ปลอมเป็นเขาสองคนเพื่อล่อให้ศัตรูมาโจมตีทางนี้แทน แล้วเขากับหยุนซีจะเข้าไปทางเส้นทางลับในแผนที่ต่างหากสองคน หนิงจิงตื่นเต้นจะได้ปลอมเป็นหยุนซี ถังหลี่เลยบอกไหนลองแสดงดูซิ แต่พอหนิงจิงทำท่าเลียนแบบหยุนซี ถังหลี่กลับปากด็อกกี้บอกไม่เห็นเหมือนหยุนซีเหมือนคนใช้มากกว่า ก็เลยโดนหนิงจิงวิ่งไล่เป็นหนังอินเดียต่อไป ถึงวันเดินทางจริง กองกำลังขององค์ชายรองที่ซุ่มวางกับดักไว้ กลับได้เจอกับกองกำลังลับของฮ่องเต้ กว่าจะรู้กองของฮ่องเต้ก็ตายไปหลายคน องค์ชายรองเลยสั่งให้ฆ่าทิ้งทั้งหมดเพื่อทำลายหลักฐาน ขณะกำลังปะทะกัน กองกำลังฉีเฟิงตามมาเห็นเลยล่าถอยไปที่โรงเตี๊ยมที่พวกเขาวางกับดักไว้ กู้ชีเซามาดักรอหยุนซีที่ปากทาง แล้วบอกนางว่าเขาจะพาไปเองจะได้คุ้มครองหยุนซีด้วย หยุนซีเกรงใจสามีเลยบอกให้เขากลับไปเถอะ กู้ชีเซาเลยบอกว่าเขาแกล้งล้อเล่น ที่เขามาก็แค่ต้องการสังหารคนคนหนึ่งเท่านั้น หลังไปถึงโรงเตี๊ยมหนิงจิงบ่นเมื่อยที่ต้องแสดงเป็นหยุนซี เลยสั่งถังหลี่มานวดให้หน่อย ถังหลี่เลยบอกแล้วคิดว่าเขาไม่เหนื่อยบ้างหรอ ที่ต้องแสดงเป็นหลงเฟยเย่ที่เอาแต่หน้าบึ้งไม่พูดไม่จาทั้งวัน สองคนเถียงกันไปมาจนฉีเฟิงต้องเข้ามาห้ามทัพ ขืนเสียงดังแบบนี้ความลับคงได้แตกหมด องค์ชายรองที่ฆ่ากองกำลังของพ่อเกือบหมด ก็ติดตามกองของฉีเฟิงไปดักรอทางเข้าโรงเตี๊ยม พอไปถึงก็เจอทหารลับของพ่อสองคนจะเข้าไปที่นั่นเหมือนกัน เลยซุ่มดูก่อน ปรากฏว่าสองคนนั้นโดนคนของเฟยเย่ที่มีฝีมือดีกว่าฆ่าตายไปหนึ่งคน องค์ชายรองคิดแล้วถ้าเข้าไปตอนนี้คงได้ตายฟรีแน่ๆ เลยไปชวนทหารลับของพ่อที่เหลือให้มาช่วยสังหารเฟยเย่ แต่พวกทหารลับบอกฮ่องเต้ไม่ให้ฆ่าจนกว่าเฟยเย่จะได้พิษมารักษารัชทายาทก่อน องค์ชายรองบอกขนาดเฟยเย่เวอร์ชั่นปกติยังเอาชนะลำบาก ถ้าได้พิษมาอีกคิดเหรอว่าจะฆ่าเขาได้ แต่ทหารลับก็ยังกลัว ถ้ารัชทายาทตายฮ่องเต้ต้องไม่ไว้ชีวิตพวกเขาอย่างแน่นอน องค์ชายรองเลยยื่นข้อเสนอ ถ้ารัชทายาทตายไป ใครล่ะจะได้ขึ้นตำแหน่งแทน ถ้ายอมร่วมมือนอกจากจะไม่ตายแล้วยังจะให้มาเป็นองครักษ์ของเขาด้วย แต่แท้จริงองค์ชายแค่หลอกใช้ทหารลับ ถ้าทำสำเร็จค่อยฆ่าปิดปาก ถ้าไม่สำเร็จองค์ชายก็ไม่เสียอะไร ข้างเฟยเย่กับหยุนซีและคนอื่นๆ พอเข้าไปในถ้ำก็เจอกับดักทรายหมุน จนหยุนซีถูกดูดลงไปในหลุมหนูพิษ หมอกู่ฉวยโอกาสชิงตำราพิษกู่ไปจากเฟยเย่แล้วเอาไปให้เจ้าแห่งพิษ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ดักหยุนซีลงไปหลุมที่มีหนูพิษได้แล้ว หมอกู่ถามถึงอาการหมิงเซียงที่ยังนอนไม่ได้สติ เจ้าแห่งพิษบอกร่างกายของนางได้รับพิษมาหลายชนิด พอมาเจอกับพิษในถ้ำลับเลยเกิดเป็นพิษประเภทใหม่ เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังหาวิธีรักษาไม่ได้ เลยให้นางนอนพักไปก่อน ส่วนหยุนซีที่ตกหลุมไปเจอหนูพิษยักษ์ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน แถมดวงซวยสะดุดล้มอีก เลยโดนหนูพิษงับที่มือ ขอจบ อี พี ที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักสาวใสกับองค์ชายสายซึนต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ